สบายดีจ้าเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนค่ำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นคือเก่าจ้าทุกคน มาฮอดบ้านแล้วจ้าเนาะ ที่จริงก็มาฮอดตั้งแต่เที่ยงบ่ บ่าย มาฮอดตั้งแต่บ่ายพู้นล่ะกับอีลอย แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป มันแดดแฮง พักค่ำแล้วเนาะ แดดอ่อนแล้วพากันลงมาท่ง สิมาหาเก็บดอกแค ดอกแคก็หลายๆ เดี๋ยวสิเก็บไปให้เขาเจ้าก่อน ไผเนาะ ที่จริงนะคนอยากได้น่ะหลายอยู่ แต่เขาเจ้าบ่ฮู้เด้ว่ามีในนี่ เดี๋ยวเฮาสิเก็บขึ้นไปเนาะ ไปลวกกินกับป่น มากับอีลอยกับน้องเพิ่นมื้อนี้ ลอย สบายดีป้าลุงดูเลยล่ะ
สบายดีจ้าป้าลุง
ลอยสิพามาเก็บดอกแคเด้อ แล้วก็
สิพามาเก็บดอกแคเด้อ
ปะลูก อันป่งไว้ก่อน อันนั้นแหละ ถือเอาคู่มาใส่ดอกแคลูก ถือมาลูก คู่มาใส่ดอกแคนำแม่นี่ ดอกแคก็อยู่เทิง อยู่สูงมันผู้หลายๆ แถวต่ำมันนี่ก็มีอะ แล้วปิดเอาเด้อ แล้วก็ปาป่งไว้คู่นั่น แล้วก็จับสองมือลูก ได้ เอาได้เบิดหั่นล่ะลูก ได้แม่หาไม้ต่อยเอาก่อนเด้อ แม่หาตั้งโทรศัพท์ไว้ก่อน เลยแล้วสิจับให้แม่บ่ มันสั่นเว้ย แม่หาตั้งไว้ก่อน เก็บลูก ตัวใดเก็บเทิงแล้วเก็บเอาโลด อีลอยมักอยู่ ลอยกินอยู่ อย่าไปใกล้หนองเลยเด้อลูก น้ำเลิกได้ ว้าย มามา เดี๋ยวแม่สิต่อยเอาดอกผู้หลายแท้ๆ อยู่เทิงผู้ บ่เทิงเลย ของตัวเลเตี้ยเฮ้ย ผู้พี่น้อง ดอกแคน่ะกำลังเป็นดกเลย เออ ลืม สิเอาอันนั้นเนาะ สิเอาของไปส่งให้อาวร สิเก็บไปให้ลาวก่อน เพราะว่ามื้อสาวซื่นเมือมื้อก่อนน่ะ ลาวฝากปลาเมือให้พี่น้องลาวเนาะ อันเฮือนน้องแจ่มนะ ลาวใส่ของเมือเลย ก็เลยสิเอาของมาส่งลาว ค่ำๆ จักหน่อย เดี๋ยวสิเก็บดอกแคไปให้ลาวเนาะ ตั้งกล้องไว้ก่อนเด้อพี่น้อง ลิด สบายดีป้าลุงดูเป็นอยู่ สบายดีบัดนี้ บ่เป็น
เว้าว่าสบายดีป้าลุงแน่นี่
เออ ให้เอื้อยเกมสอนเนาะ ลมคักลมแน่พี่น้อง ลมอีหลีเหรอ ข้าวสาวซื่นผู้กำลังออกนั่นเป็นตาสิได้เกี่ยวอยู่บ่ ถ้าน้ำบกเบิดปลานี่ เดี๋ยวซอยออกก่อน อันนี้ก็บ่มี อันนี้ แล้วอย่าบังกล้องเด้อลูกหล่ะ
เออ
โดย
โดย ลืมจะลืม โดย โดย โดย
จะลืม
โอ้ ตกนี่ ตกนี่เก็บ
ลม อันนี้ อันนี้ อย่า หยุด หยุดลูก อย่าพาแล่นเข้าไปในหั้นลูกหล่ะ เหยียบมัน พี่มาอยู่ทางพี้ลูก มาอยู่ทางพี้คนหู
มันตกไม่ได้ก่อน
เออ อย่าพาแล่นไปทางนั้นลูก อย่าพาไปทางนั้น
เก็บ เก็บนั่น เรียงเลย ว้าว ถามว่าสูงเก็บมันคือมานั่ง คือมานั่ง
ดกคักดกแน่พี่น้อง
นี่
พากันเก็บเอาแต่โตงามๆ มันเด้อลูกหล่ะ
เออ
โตใดบ่งามบ่ต้องเอาลูก
นี่ นี่
อย่าพากันเหยียบเด้อลูก เก็บกองไว้ พู้น ตกฮอดไฮ่นาพู้น
แล้วปุ๊กไปอยู่นี่ละ
เอาอย่าไปบังกล้องสิลูก ปงไว้แค่นี้ก็ได้
มันไหลหัว นั่นตัวนี้เก็บได้อยู่
คันไม้บ่ได้ผ่าไม้ให้มันเป็นแง่มเนาะ แม่นอันนี้ดอกน้อยมันหล่นเบิด
สຽงปาดดวง
สຽงปาดดวง พากันเก็บลูกหล่า ลิดเก็บ ห้ามเหยียบเด้อ ขวมเอา <laughs> บ่ได้เหยียบค่ะ ขวมเอา อย่าเก็บใส่เสื้อลูก มันสิแหล่ เสื้อสิแหล่ลูก เฮาฟาดลงมาแล้วมันซ้ำเบิดพี่น้อง
อุ้ย ของเอ้ย เอามา
ในเถียงมีผ้าอยู่บ่ลอย เอามาผ่าปลายไม้แหมนเอา หญ้าก็หลายหลาย ขนาดผูกงัวใส่ตั้งแต่เดือน 6 พู้น ก็ยังบ่เหี่ยนอยู่ เอาไปไว้ สิเอาอยู่ลิด ฮะ เอาอยู่ดอกแคนี่ ฮะ สิเอาอยู่ สิแบ่งให้ บ่เอาก็แล้วแต่ หรือกกของปาวีก็มีบ่ ฮะ คือว่าเห็นอยู่ในเฮือนน่ะแม่นอยู่
บ่มี
ในแคมฮั้วหั่นเด้ จ้า หังกะต่อยแป๊บเดียวได้หลายแล้วพี่น้อง แล้วก็สิเก็บออกไปหลายๆ จักเขาเจ้ามักหรือบ่ได้บ่ฮู้ เก็บไปให้ลองเบิ่ง บางคนก็เขาเจ้าแกงแคกินเนาะ แต่ว่าเฮาบ่เคยกิน บ่เคยเฮ็ดกินหั้นนะพี่น้อง
อยู่ใกล้ๆ น้องก็มีนะ
ฮะ โอเคลูก ไปบ่ ออกไปหาไอ้ทำ
ไป
ให้ไปด้วยดีไหมนะ ต้นแคนะพี่น้องพู้น สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ต้นแคมี 10 ต้น มีแต่ต้นดกๆ แต่เก่ามีแต่เสี่ยวอีแม่มาเก็บ แต่ลาวบ่ได้ลงมาแต่ดนแล้ว มันอยู่เทิงเอามันบ่ได้ เต็มคู่น้อยแล้วจ้า พอแล้วพี่น้องเนาะ ซ้ำนี่กะได้ถุงบักใหญ่เติบเลยนี่ ค่ำแล้วตอนนี้กะ จังได้ใส่ตะเวน สองเสี่ยวพากันเล่นอยู่พี้ แล้วไปเบิ่งหมากพริกปะลูก หมากพริกแม่ใหญ่มีอยู่บ่ ไป หึ เฮ็ดหยัง <laughs> หลิ้น
ตำส้มตำสิ
ตำส้มตำ ก็เฮ็ดแนวนั้นบ่ส้มตำ <laughs> เดี๋ยวเลาะเบิ่งอีหยังก่อนพี่น้อง เป็นสีหัวหยองๆ เด้อมื้อนี้ ว่าอาหารปลาเราไว้ เออ ลมลงแล้ว เป็นตาสิเบิดคักแล้วฝนกะ คือสิบ่ได้อันนั้นเลยแหละ บัดนี้คือสิบ่ได้เก็บแล้วล่ะเห็ดกะ ลมคักๆ ถ้าเบิดฝนนี่เนาะ ข้าวสาวซื่นนี่ คือสิบ่งามดอก เพราะว่ามันหากะสิ ยังออกบ่ทันเบิดซ้ำพี่น้อง อุ้ย อีแม่ตัดกกบ่นี่ ข้าวยังออกบ่ทันเบิดซ้ำ น้ำก็สิเบิดแล้ว อีแม่ตัดกกพี่น้อง อันนี้คือกกเนาะ ที่เฮาไปตำสาด อันนี้คือที่เฮาสอยแล้ว สอยก็คือเฮาผ่าเคิ่ง เอามีดผ่าเคิ่ง อันนี้คือโตที่ยังบ่ได้สอย ก็สิเป็นลำเป็นลำแบบนี้เนาะ เฮาเอาไปสอยแล้ว เฮาก็เอาไปตากพี่น้อง ตากให้แห้งเนาะ ตากไว้เฮิงเติบพู้นละ แล้วข้าวพู้นละเนาะ เฮาจั่งสิตำ บัดเฮาตำแล้วพี่น้อง นี่ก็คือนี่ออกมาเป็นสาด อันนี้คือสาดที่สาวซื่นตำกับแม่เองเด้พี่น้อง ปกติสิตำกู้ปี แต่ว่าปีแล้วนี่บ่มีเวลาเลยบ่ได้ตำ เอาไปให้อาตำเนาะ ปีแล้วนี่แม่เอาให้อาตำ อาเอาไปตำก็ได้อยู่ 20 กว่าผืนเนาะ คือว่าลาวได้ 24 25 ผืนพู้นบ่จัก แต่ว่าปีสิมานี่สาวซื่นบอกอีแม่บ่ต้องเอาให้ลาวดอก สิเป็นคนตำเอง สิตำกับอีแม่นั่นล่ะเนาะ ได้เท่าใดก็ปันกัน กกนี่ก็คือปลูกเองเนาะ ปลูกเอง ตัดเอง ตากเอง แล้วก็สิตำเอง
แม่ เรามาแล้ว
เดี๋ยวพู้นละ ช่วงปีใหม่บ่ หลังปีใหม่พู้นละจั่งสิตำ สิมานอนบ้านจักทิดสองทิดก็คือสิแล้วดอก สาด 20 กว่าผืน อีแม่ตัดไว้อยู่เทิงนะก็หลายเติบแล้วเนาะ ได้ประมาณ 10 ปลายโค่นพู้นละ ตัดช่วงสาววันมาหว่างหั้นนะเนาะ สาววันมาถ่ายคลิปอยู่หว่างหั้น ช่วงงมหอยเชอรี่กับสาววันนะพี่น้อง จื่อบ่ แต่นี่ก็หอยเชอรี่ก็เห็นไข่หลายอยู่ แต่ว่าหน่วยก็ ถ้างมกลางเว็นน่ะสิบ่เห็นแล้วพี่น้อง เพราะว่าน้ำหลาย แล้วก็ผักบุ้งก็ตอนนี้ก็สิเต็มไฮ่นาแล้วเนาะ ถ้ามาเยื้องกลางคืนเอากระต้องตักเอานะได้ กลางคืนน่ะมันสิพูออกมาหากิน ได้เห็นบ่พี่น้อง บ่อนอีแม่ปลูกกก ปลูกแถวแคมไฮ่นานี่ล่ะ เวลามันก็ลามออกไปเนาะ ผักบุ้งก็จนบ่มีฮอดใบ ทั้งปลาทั้งหอยกิน เบี้ยหมากพริกดออีแม่ แม่นบ่ เขาเจ้าเอิ้นหมากพริกดอบ่ พริกงัน เออเนาะ พริกที่อัน คืออีแม่เก็บมื้อนั่นล่ะ ลาวกล้าไว้ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวแล้วก็คือสิได้ปลูกแล้วล่ะ เฮาก็สิเอาในนี่แหละเนาะเมือปลูก เพราะว่าตัวเฮากล้าจักมันออกหรือบ่ ลืมส่องเบิ่ง จักว่านกกินเบิดแล้วบ่จักเบี้ยมันกะ ปลาเฮาก็ใกล้สิได้งมแล้วพี่น้อง เกี่ยวข้าวก็ได้งมแล้วล่ะ ข้าวในนี่บ่แม่นข้าวดำเด้พี่น้อง เป็นข้าวที่ยามเดือน 6 นะ มันเกิดเบี้ยตามไฮ่นาหั้นนะพี่น้อง ข้าวเหื่อที่มันหล่นเลย เดือน 6 ฝนตกมาเลย มันเกิดตามไฮ่นา อันบ่ละต้นสองต้นนะ อีพ่อลาวไปสวนมาปลูก มาปลูกไว้ให้ปลากินซื่อๆ แล้ววะ แต่มันก็งามเด้ล่ะ ผักอันนี้ ผักก้านจองอีแม่เอามาปลูกนี่ มีตั้งแต่หอยเชอรี่กิน เนี่ยหอยกัด ที่จริงแล้วมาปลูกหลายต้นอยู่ แต่ว่าหอยกินมันใหญ่บ่ทัน เหลือต้นเดียวนี่ล่ะพี่น้อง
แม่ชมกินใบมะขาม
คลิปนี้ก็เบิดส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง บ่ฮู้สิไปถ่ายหยัง โอเคจ้าพี่น้องเนาะ มาฮอดนี่สิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตาม ฝากเบิ่งโฆษณาให้สาวซื่นแหน่เด้อเนาะ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้ว สบายดีจ้า